เอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง Area สามหกห้า สำหรับคลิปนี้ผมขอเพื่อนๆ หกสิบเจ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
วันนี้แอดก็มีโปรดีๆจากทาง Netflix Family มาคนเดียวก็สมัครได้เพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ดูหนังอนิเมะคมชัดระดับ โฟร์ เค หมดปัญหาเรื่องจ่ายแพงกว่า เพียงแค่แอดไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากช่อง Area สามหกห้า รับส่วนลดพิเศษไปเลย และยังมีโปรโมชั่นพิเศษ ถ้าซื้อคู่กับ YouTube Premium จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน จากปกติ หกร้อยยี่สิบแปด บาท
แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยโปรดเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำอัดลมให้พร้อมด้วยนะครับ หนังเปิดมาเราก็จะได้พบกับกิลชายหนุ่มสุดหล่อ เขานั้นทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงจรจัดไร้บ้าน เขาได้อาศัยอยู่ที่ชานเมืองอย่างเชลบี้วิลซึ่งในวันนี้เขาก็ได้มาช่วยน้องแมวส้มตัวหนึ่งให้กลับไปที่ศูนย์ ดูเหมือนว่ามันจะหลงออกมาจากบ้าน ที่คอของมันก็มีป้ายชื่อห้อยอยู่ มันนั้นชื่อเจ้าลิงโก้ หลังจากที่กิลเลิกงาน หัวหน้างานเนี่ยก็ได้ชวนเขาไปกินข้าวที่บ้านด้วย เพราะหัวหน้างานนั้นน่ะเบื่อฟังภรรยาของเขาบ่นแล้วอยากให้กิลนั้นมาอยู่ด้วยเผื่อเธอจะบ่นน้อยลงนะพอตกเย็นกิวก็มานั่งกินข้าวด้วย และได้เอ่ยปากชมภรรยาของหัวหน้าว่าอาหารที่พี่สาวทำเนี่ยมันอร่อยจริงๆเลย เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยซื้อมาจากตลาดนัดข้างบ้านนะ ไม่ได้ทำเอง พอวันต่อมากิวก็ได้มากินข้าวกับหัวหน้าก่อนเข้างาน กิวก็ได้คุยว่าเขานั้นน่ะอยากมีสาวคู่ใจไว้แก้เหงา ตอนนั้นสจวตเพื่อนร่วมงานของเขาก็ได้เดินเข้ามาพอดี แถมฟันก็หายไปซี่หนึ่งไม่รู้ไปทิ้งไว้ไหน เขาได้เปิดหมวกโชว์ทรงผมที่เพิ่งไปตัดมาใหม่ บอกเลยว่ายังเฟี้ยว และก็ได้แนะนำร้านตัดผมที่เพิ่งมาเปิดใหม่ในเมือง ที่เขานั้นเพิ่งไปตัดมา ถึงเธอจะตัดผมไม่เก่ง แต่เธอนั้นสวยราวกับนางฟ้าส่งมาเกิด กิวที่ได้ยินเพื่อนพูดมาแบบนั้นจะช้าอยู่ใยล่ะ เขาก็รีบตรงเข้าไปในเมืองเพื่อไปดูเธอซะเลย ว่ามันสวยแบบที่เพื่อนมันว่าหรือเปล่า พอเธอหันมาเท่านั้นแหละ บอกเลยว่าสวยทะลุกระจก กิวก็เลยตัดสินใจเข้าไปต่อคิวตัดผม เพื่อที่จะได้เห็นเธอแบบแนบชิด เมื่อถึงคิว บอกเลยว่าเธอนั้นสวยตามที่เพื่อนบอก แต่ฝีมือการตัดผมของเธอเนี่ยไม่ได้เลยนะ ตอนนั้นกิวก็ได้เห็นรูปภาพของเธอที่ถ่ายคู่กับเจ้าแมวส้มวางอยู่บนโต๊ะ เธอจึงได้บอกว่ามันชื่อลิงโก้ มันเพิ่งหนีออกจากบ้านไปไม่กี่วัน กิวก็ได้บอกว่าเขาเพิ่งไปช่วยแมวส้มที่มันชื่อลิงโก้มาพอดี แต่มันคงไม่ใช่แมวคุณหรอก เพราะแมวตัวนั้นน่ะมันหางกุด พอเธอได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ จนกรรไกรนั้นไปโดนหูของเขาขาด แล้วก็บอกว่าลิงโก้มันก็หางกุดเหมือนกัน ต่อมากิวก็ได้ไปเย็บหูที่โรงพยาบาล โจนั้นก็รู้สึกผิดเลยที่ไปตัดหูของกิว เธอจึงชวนเขาไปกินข้าวเย็นที่บ้าน เพื่อเป็นการไถ่โทษ แล้วก็ได้ฝากให้เขาเนี่ยเอาแมวมาให้เธอด้วย ตัดภาพมาที่บ้านของโจ เธอนั้นก็ลงมือทำอาหารเอง ถึงมันจะดูเก๊ๆกังๆในการทำอาหารก็ตาม แม่ของเธอก็ได้เดินเข้ามาพอดี และดูเหมือนว่าแม่นั้นน่ะก็จะไม่ค่อยชอบ ที่เธอนั้นไปชวนหนุ่มจนๆอย่างกิวมากินข้าวที่บ้าน เพราะจริงๆแล้วบ้านของเธอนั้นก็ไม่ค่อยมีฐานะอะไร แม่เธอจึงอยากให้เธอนั้นได้แต่งงานกับหนุ่มรวยๆแถมพ่อเธอก็ยังป่วยเป็นอัมพาตเดินไม่ได้อีกด้วยแล้วก็จะพูดแต่ละทีเนี่ยต้องต่อลำโพงพูดนั่นก็ทำให้บ้านของเธอนั้นลำบากขึ้นไปอีกในเย็นวันนั้นหลังกิวเลิกงานก็มาที่บ้านเธอตามนัดแม่ของเธอก็ได้พูดดูถูกกิวสารพัดแต่กิวก็ได้บอกแม่ว่าเขานั้นกำลังเก็บเงินเพื่อที่จะไปเรียนต่อสัตวแพทย์และดูเหมือนว่าสาวโจก็จะชื่นชอบในความที่เป็นคนรักสัตว์ของเขาด้วยพอวันต่อมากิวก็ได้นัดพูดคุยกับนักสืบเอกชนที่ร้านอาหารเพราะเขานั้นก็อยากจะเจอแม่ที่แท้จริงของเขาสักทีนักสืบก็มั่นใจว่าคนในรูปนี้แม่ของเขาแน่ๆแต่คือแบบว่าโครงหน้าเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกิวเลยแม้แต่นิดเดียวหลังจากที่คุยธุระกับนักสืบเสร็จคืนนั้นเขาก็ได้นัดเจอกับโจอีกครั้งและก็ได้นั่งคุยกันกิวได้เล่าถึงสุนัขสัตว์เลี้ยงแสนรักของเขาที่เพิ่งตายไปเขานั้นรักมันมากจนถึงขั้นเขียนบทกลอนอำลาหลังมันจากไปโจที่ได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกซาบซึ้งใจและรู้สึกชอบพ่อหนุ่มรักสัตว์คนนี้เข้าแล้วหลังจากวันนั้นมาทั้งคู่นี้ก็ได้คบกันจนเวลาผ่านมาถึงหกเดือนทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันแบบเด็กวัยใสไม่มีอะไรเกินเลยจนกิวนั้นได้ตัดสินใจขอเธอแต่งงานซะเลยทางโจนี่ก็รอเวลานี้มาเหมือนกันและก็ได้ตกลงที่จะแต่งงานกับกิวพอตกดึกกิวก็ได้เตรียมเผด็จศึกกับเธอแต่บังเอิญโจได้เหลือบไปเห็นรูปสาวที่แขวนไว้บนผนังและก็ได้ถามว่ารูปนั้นเป็นรูปใครกิวก็ได้บอกว่าเธอนั้นเป็นนางแบบที่เขาชอบในสมัยเรียนหลังจากหมดข้อสงสัยทั้งคู่นี้ก็ได้เผด็จศึกกันในเวลาเดียวกันนักสืบก็ได้โทรมาฝากข้อความว่าเขานั้นรู้แล้วว่าใครเป็นแม่ของกิวเมื่อทั้งคู่ได้ยินเนี่ยแล้วก็ต้องช็อกเลยเพราะเจ๊วอดิวนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเธอนั้นก็คือแม่ของโจนั่นเองเธอเองนี่ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากิวนั้นเป็นลูกชายของเธอเธอได้บอกว่าตอนนั้นเธอได้คลอดลูกสาวคนเดียวอย่างโจออกมาฐานะในตอนนั้นก็ไม่ค่อยดีแต่จู่ๆก็เกิดท้องลูกชายขึ้นมาอีกคนทำให้กิวและโจที่เพิ่งเผด็จศึกไปนั้นที่เพิ่งมารู้ว่าทั้งคู่นั้นเป็นพี่น้องกันโจนี่ก็ทำใจไม่ได้จึงได้หนีไปอยู่เมืองอื่นส่วนกิวก็กลายเป็นคนอกหักโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัวสิบหกเดือนผ่านไปกิวนั้นก็ยังคงทำงานอยู่ที่เดิมเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่ไว้ผมยาวไว้หนวดแถมยังโดนเพื่อนร่วมงานที่ชอบล้อเขาว่าชอบกินตับพี่สาวแต่เขาก็ no สน no care นะและก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขาในตอนนั้นโจก็ได้โทรกลับมาที่บ้านเธอโทรมาบอกข่าวดีว่าจะแต่งงานกับแจ็คเศรษฐีแห่งเมืองบีเวอร์ที่เธอเพิ่งย้ายไปอยู่กิวที่ได้ยินแบบนั้นนี่ก็เศร้าเลยส่วนแม่นี่ก็ดีใจกระโดดโลดเต้นใหญ่เพราะเธอนั้นจะได้เป็นเศรษฐีด้วยวันต่อมาก็ได้มีหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาหาเขานั้นชื่อลีออนเขามาพร้อมกับหลักฐานเอกสารทาง ดี เอ็น เอ ว่าที่แท้จริงลีออนเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของเธอต่างหากส่วนกิวนั้นน่ะนักสืบมันชี้ตัวมั่วเมื่อแม่รู้แบบนั้นนี่ก็โมโหขึ้นมาคิดว่ากิวนั้นมาหลอกเธอเพื่อขออยู่กินในบ้านและก็ได้ไล่เขาออกไปพร้อมกับแจ้งตำรวจพอวันต่อมาเมื่อกิวรู้ว่าเขานั้นไม่ใช่พี่น้องกับโจ เขาจึงได้ตัดสินใจออกไปตามหารักแท้ของเขาคืน เขารีบขับรถมุ่งหน้าไปที่เมืองบีเวอร์ แต่ระหว่างทางก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เขาได้ขับรถชนชายคนหนึ่งจนขาขาด แต่ชายคนนั้นก็บอกว่าสบายดี ฉันยังไม่ตาย เพราะขาที่กระเด็นไปนั้นน่ะมันเป็นขาเทียม เพราะหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าดิก ทำงานเป็นคนขับเครื่องบินทางการเกษตรที่เมืองบีเวอร์ กิลก็เลยพาเขามาด้วยเพราะเส้นทางเดียวกัน เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็มาถึงเมืองบีเวอร์ ดิกนี่ก็ขอบคุณ แล้วก็บอกว่าครั้งนี้เขาได้ติดหนี้บุญคุณตัดมาที่แม่ที่กลัวว่ากิลนั้นจะไปขัดขวางงานแต่งของโจ และเธอนั้นจะอดเป็นเศรษฐี จึงได้โทรไปแจ้งตำรวจ บอกว่ากิลนั้นเป็นพวกโรคจิต พวกตำรวจนี่ก็เชื่อซะงั้น และได้ติดป้ายออกหมายจับกิลไปทั่วเมือง ทางแม่นั้นก็ยังคงไม่พอใจ ยังโทรไปบอกลูกสาวอีกว่ากิลน้องชายของเธอนั้นเป็นบ้าไปแล้ว เขาหลงรักเธอจนพร่ำเพ้อ แถมยังสร้างเพื่อนในจินตนาการอย่างลีออนขึ้นมาอีก ทั้งๆที่เป็นเรื่องจริงแต่แม่ตัวร้ายเนี่ยก็เลือกที่จะโกหกนะภาพก็ตัดมาที่แจ็คหนุ่มหล่อเศรษฐีประจำเมืองนี้ แต่ดูเหมือนว่าภายใต้ความหล่อเหลาของเขาแล้ว ก็ยังมีธุรกิจมืดที่เขาทำอยู่ แม้กระทั่งตำรวจทั้งเมืองนี่ยังเป็นพวกของเขาเลย ตำรวจหญิงก็ได้มาบอกข่าวเกี่ยวกับกิล แจ็คจึงได้สั่งให้จิมมี่ พี่ชายของเขาผู้ไม่เอาไหนเนี่ยให้ไปจัดการกับกิลให้มันออกไปจากเมืองนี้ต่อมาจิมมี่และลูกน้องก็ได้ไปดักกิลอยู่ที่หน้าโรงแรม เมื่อกิลออกมานี่ก็โดนพวกจิมมี่โปะยาสลบ แล้วก็ได้จับตัวไป เมื่อกิลตื่นมาอีกที ก็พบว่าอยู่บนเครื่องบินแล้ว เครื่องบินนั้นก็กำลังมุ่งหน้าไปที่เม็กซิโก เวลาต่อมาเมื่อใกล้ถึงวันงานแต่ง แม่ตัวร้ายก็ได้สั่งให้ลีออนนั้นอยู่ที่บ้าน เพื่อไม่ให้ใครรู้ความจริง เมื่อแม่สั่งเสียเสร็จก็ได้เดินออกทางไปยังเมืองบีเวอร์ ส่วนทางกิลนั้นก็ได้โบกรถบรรทุกจากเม็กซิโก จนกลับมาที่เมืองบีเวอร์ได้เขานั้นตั้งใจจะไปหาโจที่ร้านตัดผม แต่เจ้าของร้านนั้นก็จำได้ว่าเป็นคนเดียวกับในประกาศจับ รออะไรล่ะครับ กิลนั้นก็สับตีนแตกวิ่งหนีออกมา และก็ได้ทำการปลอมตัวโดยการเพิ่มหนวดเพิ่มเคราต่อมาเขาก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากดิก พอดิกรู้เรื่องราวว่าหญิงสาวที่เขารักนั้นน่ะกำลังจะแต่งงานกับแจ็ค ดิกก็ได้บอกว่าเธอนั้นโชคดีอย่างกับถูกหวย เพราะแจ็คนั้นบ้านมันโคตรรวย แถมยังเป็นผู้มีอิทธิพลอีก ถ้านายรักเธอจริงก็ควรปล่อยเธอไป เพราะเธอนั้นจะสุขสบายไปตลอดชีวิต แต่กิลนั้นเขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ แต่บังเอิญว่าในบาร์แห่งนั้นก็มีลูกน้องของจิมมี่นั่งมองเขาอยู่ด้วย เขารีบโทรกลับไปบอก แต่คนที่รับสายนั้นก็คือโจ เมื่อเธอรู้แบบนั้นก็ได้รีบขับรถออกมาหาเขาทันที และแล้วทั้งคู่ก็ได้เจอกันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าโจนั้นก็ยังเชื่อคำโกหกของแม่เธอ และก็ยังคงคิดว่ากิลนั้นน่ะเสียสติ เราเป็นพี่น้องกันไม่สามารถแต่งงานกันได้ กิลกำลังจะเอ่ยปากบอกความจริง แต่คำพูดของดิกมันก็ได้เข้ามาในหัว ว่าถ้าอยากให้เธอมีความสุขเนี่ยก็ควรปล่อยเธอไป เขาก็เลยยอมแพ้แล้วก็ให้เธอมาส่งที่ท่ารถ ทั้งคู่ได้บอกลากัน โจนั้นก็ร้องไห้เสียใจ เพราะเธอนั้นยังรักเขาอยู่ ขณะที่กิลยืนรอรถนั้น ก็ได้มีเด็กคนหนึ่งขโมยตั๋วของเขาไป กิลก็ได้รีบวิ่งตามเด็กคนนั้นไป และก็พบความจริงว่ามันเป็นแผนของดิก ดิกได้บอกความจริงว่าแจ็คกำลังจะแต่งงานกับสาวของนาย พ่อมันปลูกกัญชาขาย คนครึ่งเมืองก็เป็นลูกน้องของมัน ถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยต้องลงมือกันแบบเงียบๆ เมื่อกิวรู้แบบนั้นก็ไม่อยากให้โจไปแต่งงานกับคนแบบนี้ แต่ก่อนที่แผนการจะเริ่มนั้น พวกของจิมมี่ก็ได้บุกมาซะก่อน พวกมันได้จับตัวกิวไปเพื่อที่จะไปฆ่าหมกป่า แต่จิมมี่เนี่ยก็ดูเหมือนจะสายตาสั้น ขณะที่กำลังจะจัดการกับกิว แต่กลับไปฟาดหัวของลูกน้องซะอย่างนั้น กิวก็เลยใช้จังหวะนั้นหนีออกมาได้ เขาได้ว่ายน้ำหนีออกมา และก็กลับมาหาดิกได้สำเร็จ ทั้งคู่จึงได้เริ่มแผนการในทันที โดยใช้เครื่องบินผูกกับข้อความให้เธอเห็น ว่าแท้จริงแล้ว เขานั้นไม่ใช่พี่น้องของเธอ แต่ก่อนเครื่องบินจะขึ้นนั้นน่ะ ตัวอักษรมันก็ได้ไปเกี่ยวกับหิน ทำให้คำว่าไม่นั้นหลุดไป เมื่อเครื่องบินบินผ่านที่บ้านแจ็คที่เธออยู่ ข้อความที่กำลังจะสื่อถึงความจริงกลับทำให้โจนั้นเข้าใจผิดมากขึ้นไปอีก พอเวลาต่อมา ตำรวจก็ได้มารอดักจับกิวที่สนามบิน และก็ได้ส่งตัวเขาไปบำบัดที่โรงพยาบาลบ้า ที่นั่นเองเขาก็ได้พบกับลูกน้องของจิมมี่ ที่เพิ่งโดนฟาดหัวมาจนเป็นบ้าเหมือนกัน มันได้เอารูปถ่ายโจและกกนของเธอมาขายต่อให้กับกิว แต่กิวเนี่ยก็ได้คว้ามันเก็บไว้ และนั่นก็ทำให้มันโมโหจึงได้ทะเลาะวิวาทกัน กิวจึงได้ถูกนำตัวไปขังเดี่ยว ถูกจับมัดมือปิดปาก นี่เป็นคุกประเทศไหนกันวะเนี่ย ในระหว่างที่อยู่ในห้องขัง เขาก็นึกถึงโจสาวสวยที่เขารัก ในตอนนี้เขาหมดหนทางที่จะเอาเธอกลับมาแล้ว จู่ๆดิกก็ปรากฏตัวขึ้นที่ช่องแอร์ ตอนแรกนึกว่าผีช่องแอร์นะ ดิกได้พากิวหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย ในระหว่างที่ขับรถอยู่นั้น เขาก็ได้เห็นรถของลีออน และรู้ว่าเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่ทำให้โจนั้นเชื่อเขาได้ ดิกจึงบอกว่าให้เขาเอารถไป แล้วไปขัดขวางงานแต่งก่อน เรื่องลีออนเขาจะจัดการมันเอง กิวนี่ก็ไม่รอช้านะ รีบบิดรถไปอย่างเร็ว แต่กลับมาเจอฝูงวัวอยู่เต็มถนนไปหมด กิวจึงได้ลงไปไล่มันให้มันหลบไป และก็ได้ตีตูดมันไปหนึ่งที แต่วัวเนี่ยมันก็ไม่สะทกสะท้านอะไร เขาจึงได้ใช้หมัดต่อยเข้าไปเต็มแรง แต่ความซวยก็มาเยือน มือเขาดันไปติดอยู่ในตูดวัว ในเวลาเดียวกันดิกที่กำลังจะจัดการกับลีออน แต่ดันพลาดท่าโดนเตะขาเทียมจนหลุด ลีออนเลยได้หนีมาได้ ส่วนกิวที่มือติดอยู่ในตูดวัวนั้นน่ะ ฝูงวัวมันก็ได้เดินเข้ามาในกลางเมือง แต่ความบังเอิญเขาก็ได้พบกับโจอีกครั้ง เธอกำลังแต่งหน้าเพื่อที่จะเข้าพิธีแต่งงาน เมื่อเธอเห็นกิวนี่ก็เสียใจมาก ที่กิวนั้นหนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้า กิวพยายามที่จะอธิบายให้เธอฟัง แต่ดูเหมือนเธอนั้นก็ยังคงเชื่อแม่เธออยู่ดี ยิ่งกิวถือกกนของเธอมาด้วยแล้วเนี่ย เธอเลยมองเขาเป็นเพียงไอ้โรคจิตคนหนึ่ง ตัดมาที่พิธีแต่งงาน พ่อนั้นก็เริ่มรู้สึกผิด จึงได้ถามโจไปว่าลูกมีความสุขจริงๆใช่ไหม โจเองก็รู้ตัวว่าเธอยังรักกิวอยู่ แต่ยังไงยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ เธอจึงยอมแต่งงานกับแจ็คเพื่อครอบครัวจะได้สุขสบาย ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ทางด้านกิวเขาก็ได้เดินท้อแท้หมดกำลังใจอยู่ข้างถนน จังหวะนั้นลูกน้องของจิมมี่ที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้า ก็ได้ขับรถผ่านมาเจอกิวพอดี มันได้ขโมยรถของกิวขับมา และก็ได้ปล้นแหวนที่เขาซื้อไว้เพื่อขอโจแต่งงานไป พร้อมกับผลักกิลตกลงไปที่หน้าผาจนสลบ ทางด้านแจ็คและโจที่กำลังเข้าพิธีแต่งงาน ตอนนั้นพ่อของโจก็ได้ตัดสินใจ จะขอยกเลิกแต่งงานไปก่อน แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน พอแม่ตัวร้ายเนี่ยได้ดึงสายลำโพงที่คอออก สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน ต่อมาขณะที่ลูกน้องของจิมมี่กำลังขับรถกลับบ้าน ลีออนที่หนีมาได้เนี่ยก็ได้เห็นว่ารถข้างหน้าเป็นรถของกิล มันก็เลยอยากทำให้แม่ภูมิใจ เลยได้เหยียบร้อยแปดพุ่งชนท้ายรถกิลจนระเบิด ลูกน้องจิมมี่ก็ไปสวรรค์โดยไม่ทันตั้งตัว เวลาต่อมาตำรวจก็ได้มาที่งานแต่ง ได้รายงานข่าวร้ายว่าพวกเราได้ไปพบศพที่คาดว่าจะเป็นกิล พอรถเขานั้นไฟไหม้จนไม่เหลือซาก แถมยังพบแหวนของเขาที่มีชื่อโจอยู่ในที่เกิดเหตุ ทางเจ้าหน้าที่เก็บขี้เถ้ามาได้แค่นี้ ที่เหลือมันไหม้หมดจนไม่เหลือซาก โจนั้นก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจ ในตอนนั้นตำรวจก็ได้พาไอ้หนุ่มลีออนมา แม่ที่เห็นเนี่ยก็เผลอเรียกชื่อลีออนออกไป ทำให้โจรู้แล้วว่ากิลนั้นไม่ใช่พี่น้องของเธอจริงๆ รวมถึงพ่อของเธอที่ป่วยเป็นอัมพาตที่ได้รวบรวมแรงกายแรงใจทั้งหมดลุกขึ้นมา เพื่อที่จะบอกความจริง และโจที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เสียใจมากที่โดนทุกคนหลอก เธอได้ตัดสินใจยกเลิกงานแต่งณตอนนั้น ส่วนแม่ตัวร้ายก็โมโหลีออนที่ขัดคำสั่งไม่ให้ออกจากบ้าน จึงได้เข้าไปจัดการกับลีออน แต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นเธอได้เกิดเส้นเลือดสมองอุดตันกระทันหัน ตัดมาที่กิลที่เขาฟื้นขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เขาได้ไปหาดิกที่บ้าน เมื่อดิกเห็นนั้นก็ตกใจคิดว่าผี เพราะว่าข่าวหนังสือพิมพ์ได้ลงว่าเขานั้นเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต กิลไม่รู้เลยว่าตอนนี้ความจริงได้ถูกเปิดเผย เขานึกว่าโจได้แต่งงานมีความสุขไปแล้ว กิลก็เลยขอให้ดิกเนี่ยขับเครื่องบินไปส่งเขาที่เมือง หลายวันต่อมาโจก็ได้ขับรถกลับบ้านไปที่เมืองเกิดของเธอ เพื่อที่จะเอาอัฐิกระดูกที่คิดว่าเป็นของกิลนั้นกลับบ้าน เธอได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าที่ทั้งคู่เคยมีความสุขด้วยกัน ในตอนนั้นกิลก็ได้ขับรถผ่านมาพอดี และก็ได้เห็นโจกำลังถือปืนอยู่บนดาดฟ้า ก็คิดว่าเธอนั้นกำลังจะฆ่าตัวตาย กิลก็ไม่รอช้ารีบปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อที่จะห้ามเธอ แต่ดูเหมือนจะไม่ทัน ปืนนั้นก็ดังขึ้นเสียก่อน แต่เธอนั้นไม่ได้ยิงตัวตาย เธอนั้นยิงเพื่อส่งดวงวิญญาณให้กับกิลต่างหาก เมื่อเธอกำลังจะกลับลงมาด้านล่าง ก็ได้พบกับกิล ทั้งคู่จึงได้เข้าสวมกอดกันด้วยความคิดถึง เวลาต่อมาทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน และดูเหมือนว่าในตอนนี้พ่อของโจนั้นก็หายดีเป็นปกติ แต่แม่ตัวร้ายเนี่ยกลับไปนั่งวีลแชร์แทนพ่อซะอย่างนั้น ในงานแต่งนักสืบก็ได้มาบอกกับกิลว่า คนนี้แหละชัวร์เลยแม่ของเขาอย่างแน่นอน จู่ๆก็มีรถลิมูซีนสุดหรูขับมาจอด และหญิงสาวที่ลงมาจากรถนั้นก็คือแม่ของกิล เธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน เธอก็คือนางแบบสาวซูซาน ที่กิลชอบมาตั้งแต่วัยรุ่น ที่เขานั้นได้แขวนรูปโป๊ของเธอไว้บนหัวนอน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ